ค่ะ ดักกี้พาเข้าครัววันนี้จะมาทำเมนูเส้นแก้วผัด ผัดอกไก่นะคะ เป็นอาหารคลีนผสมกับไม่คลีน <laughs> มันเป็นยังไงก็ไปติดตามกันได้เลย อันนี้ก็จะเป็นส่วนผสมนะคะ ก็จะมีเส้นแก้วเนาะ แล้วก็มีอกไก่ อันนี้อกไก่เป็นของเบทาโกเนาะ ก็มีพริกไทยกับเกลือค่ะ แล้วก็มีอันนี้เป็น กระเทียมพริกแล้วก็หัวหอมซอยนะคะ แล้วก็ไข่สองฟอง อันนี้ผักที่เราเตรียมไว้เนาะ ก็มีแครอท มีผักบุ้ง แล้วก็มี มะเขือเทศ อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุง ก็มีเครื่องปรุงคีโต ก็คือ ซอสหอย ซอสหอยคีโต อันนี้ ซอส <laughs> ไม่ใช่ซอสหอย ซอสถั่วเหลือง ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วก็ผงผงปรุงรสคลีน ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ใส่เกลือพริกไทย แล้วก็ซอส อ่า ซอส ซีอิ๊วดำ เพื่อทำให้มันเกิดสีนะคะ แล้วก็น้ำตาลใส่ไปแค่ช้อนชา หนึ่งช้อนชาเท่านั้น เดี๋ยวเราไปผัดกันได้เลยนะคะ ลงมือผัด ตัวกระเทียม ใส่น้ำมัน อ่า อันนี้เป็นน้ำมัน มะพร้าวนะคะ อันนี้เป็นของ อ่า คุณ นะคะ ที่เราซื้อมา อันนี้เป็นน้ำ น้ำมันมะพร้าวนะคะ สามารถทานได้นะคะ ก็เราก็ใส่ไปสองช้อนชานะคะ แล้วก็ใส่ กระเทียมพริก แล้วก็หัวหอม แล้วก็ ไก่นะคะ เอาลงไปผัดก่อนนะคะ แล้วเราก็เปิดไฟ อันนี้เป็นเตาไฟฟ้า น้องก็กดค้างไว้ ปึ๊บ เปิดไปที่เลขห้า แล้วก็ผัดกันได้เลย ใครที่อยากกินอย่างอื่น เช่น หมู หรือว่าปลาก็ได้นะคะ ก็ได้เหมือนกันเนาะ หมูก็เอาส่วนผสมที่มันไม่มีไขมัน หรือว่ามีไขมันนิดนึงก็ได้ <laughs> หมูไม่ใช่ว่าทำให้ไม่ผอมนะ หมูทำให้หมู เนื้อหมูก็มีโปรตีนเหมือนกัน กินได้เหมือนกันนะ ก็เราก็ผัดไปแบบนี้ เสร็จแล้วก็จะใส่ไข่ลงไปนะคะ ใส่ไข่แล้วก็ใส่ผัก ที่เราเตรียมไว้เนาะ ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ก็ถ้ามันเหลือก็หยิบจับใส่ เราล้างมือแล้วนะ ก็ผัดต่อได้เลยค่ะ ยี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 ผักหน่อย แล้วเราก็ใส่เส้น เส้นแก้วที่เราเตรียมไว้ลงไป นี่ ใส่ไปเลย แล้วก็ผัดต่อ แล้วก็ปรุงรส ส่วนผสมที่เราเตรียมไว้ นี่ปรุงรส ถ้ามันยังเหลือๆก็ ใส่น้ำไปนิดนึง นะคะ ใส่น้ำ แล้วเราก็คนคนคน คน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  ให้มันเข้าผสมกับน้ำ เสียดายของ แล้วก็ใส่ลงไปเพิ่มแบบนี้เลย แล้วก็ผัดต่อใส่น้ำ ไปนิดนึง สักสอง สองกระบวยก็ได้ ก็ผัดต่อนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนที่ เสร็จแล้ว แล้วก็จัดเสิร์ฟกันได้เลยนะคะ เยอะๆแบบนี้แล้วก็เคี่ยวต่อไปให้เส้นมันดูดน้ำเนาะ มันก็จะพองๆขึ้น ก็เคี่ยวต่อไปจนกว่าน้ำมันจะงวด พอน้ำงวดเสร็จแล้ว เราก็จัดเสิร์ฟกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูตอนที่จัดเสิร์ฟกันนะคะ งวดลงแบบนี้แล้วก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เทใส่จานได้เลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ผัดเส้นแก้ว อกไก่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปรับประทานก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย